เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะคุณบรดมคะตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ลานปรีดีพนมยงค์นะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีการจัดงานค่ะโดยกลุ่มสยามสามัคคีซึ่งก็จัดวันนี้นะคะในวันศุกร์ที่สองธันวาคมนี้ค่ะและก็เป็นงานเทอดน้ำพระทัย ถวายพระพรค่ะโดยในงานนี้นะคะก็มีผู้คนประชาชนประสบนิกรค่ะใส่เสื้อสีชมพูนะคะมางานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะอย่างเห็นได้ชัดนะคะจากที่จุดลงทะเบียนค่ะต่อแถวกันยาวเหยียดนะคะตั้งแต่ช่วงเวลาก่อน สิบหกนาฬิกาอีกค่ะ และนอกจากนี้นอกจากจุดนี้แล้วนะคะเรายังมีอีกจุดหนึ่งทางด้าน อีกด้านหนึ่งนะคะเป็นฝั่งตรงข้ามกันก็แถวยาวเช่นเดียวกันค่ะและขณะนี้นะคะที่ลานเวทีค่ะเป็นมุมอีกด้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นตรงข้ามกับ นะคะชั้นที่สิบหกอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชซึ่งชั้นสิบหกนั้นพวกเราก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่าเป็นที่ประทับรักษาพระองค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งณขณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ดิฉันได้สอบถามพี่น้องประชาชนที่มาร่วมภายในงานนี้ค่ะก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงประชวรอยู่ณขณะนี้ให้หายโดยเร็วค่ะ ซึ่งก็ถือว่าพวกเราทุกคนต่างที่ได้มาร่วมจิตร่วมใจในครั้งนี้เพื่อที่จะแสดงพลังและก็แสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อหลวงนะคะและนอกจากนี้แล้วค่ะดิฉันได้สอบถามแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องการมาแสดงความจงรักภักดีในครั้งนี้แล้วก็มาร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ ได้เกริ่นถึงสถานการณ์ของกำหนดการค่ะนะคะโดยกำหนดการวันนี้นะคะก็จะมีการเสวนานะคะในหัวข้อเรื่องพระอัจฉริยภาพการจัดการน้ำค่ะซึ่งวิทยากรที่มาร่วมเสวนาในครั้งนี้ค่ะท่านสวสุรจิตชีรเวชนะคะสวสมุทรปราการค่ะซึ่งท่านได้เคยได้รับรางวัลนะคะลูกโลกสีเขียวครั้งที่แปดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะคือรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตค่ะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านของวิศวะภัยธรรมพิบัติธรรมชาติค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากนะคะแล้วก็ปัญหาของน้ำต่างๆท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่งค่ะโดยไปถึงนะคะทางด้านของคุณรสนาโตศิตระกูลค่ะก็เป็นสวกทมอีกท่านหนึ่งนะคะที่ก็เคลื่อนไหวทางภาคประชาชนมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีการโดยการเสวนาในครั้งนี้นะคะก็จะดำเนินการดำเนินรายการโดยอาจารย์ประสานมฤคพิทักษ์ค่ะและนอกจากนี้นะคะขณะนี้บนบนเวทีค่ะคุณผู้ชมคะที่ด้านหน้าเวทีก็จะเป็นลักษณะเป็นตอนนี้มีการบรรเลงเพลง นะคะโดยวงดนตรีค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเพลงพระราชเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่ฉันจะพาไปสัมภาษณ์ นะคะพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไรกับการที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าคุณป้ามาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากกรุงเทพอะค่ะหนองจอก
ค่ะ
มาจากหนองจอกค่ะ
มาจากหนองจอกแล้วรู้สึกยังไงมาร่วมงานครั้งนี้
ก็ รักในหลวงอะค่ะ
ค่ะ
คือ เป็นห่วงท่าน เพราะว่าท่านทรงพระประชวรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ท่านหายพระประชวรเร็วๆ
ค่ะ
เพราะเรารักท่านมาก อยากให้ ตื้นตันใจค่ะ อยากให้ท่านไม่อยากให้ใครมาหมิ่นท่านเลยอย่างเงี้ยอยากให้คนไทยทุกคนรักท่านนะคะเพราะท่านมีบุญคุณกับพวกเรามา
ค่ะ ค่ะ
อย่างครอบครัวป้าเนี่ยเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยนะคะ แต่เราก็รักอ่ะเพราะเราได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของในหลวงใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้คนไทยทุกคนน่ะ ให้รักท่าน อาจจะมีบางส่วนก็เพียงจะน้อยนิดนะฮะที่ว่าไม่จงรักภักดี แต่ส่วนมากจะจงรักภักดีอะค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้ครบรอบเจ็ดปีแปดสิบสี่พรรษาของในหลวงอยากจะบอกอะไรในหลวงคะ
ก็อยากให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะให้ทรงหายพระประชวรไวๆนะคะ
ค่ะ
ให้พระสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งเสียงของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะเราไปดูทางด้านนี้กันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาจากที่ไหน
อ่ามาจากเอ่อผมเป็นพนักงานของการประปานครหลวงครับ
ค่ะวันนี้ได้ทราบข่าวที่
ก็เป็นจิตสำนึกของประชาชนชาวไทยนะครับ ถ้าที่ไหนมีที่แสดงความจงรักภักดีพระองค์ท่านเนี่ยเราก็จะมาครับ
ค่ะ
เราเป็นประชาชนชาวไทยนะครับ เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ สังเกตได้ว่า ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ยประชาชนเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่า ผืนฟ้าสุดฟ้าสุดแผ่นดินนะครับไม่รู้สิ้นพระคุณพ่อ พ่อเติมพ่อเสริมก่อหวังลูกพ่อได้ร่มเย็นนะครับ เราจะได้รับเราอยู่เราอยู่ประเทศชาติที่มาได้รับความร่มเย็นเป็นสุขตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
เวลาแผ่นดินไหนมีปัญหามีทุกข์ร้อนนะครับ พระองค์ท่านก็เสด็จไปเยี่ยมเยือนอย่างแผ่นดินใดทุกเข็นนะขุกเข็นนะครับ เป็นได้เห็นท่าเสด็จเยี่ยมเยือนทันทีนะไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารท่านก็ไปนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยต้อง มีเจตนึกในการที่จะถวายความจงรักภักดีพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับ แปดสี่ปีมงคลนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าพี่น้องชาวไทยนะครับ สิ่งเดียวที่พ่อต้องการ พ่อเนี่ยไม่อยากให้ลูกๆเนี่ยทะเลาะกันใช่ไหมฮะลูกรักสามัคคีความสามัคคีนะครับ เป็นสิ่งที่พ่อต้องการ ผมว่าปีนี้นะครับ ถ้าพวกเราจะถวายความจงรักภักดีพระองค์ท่านนะเราควรจะมีความสามัคคีกันนะครับเพื่อถวายเป็นพระองค์ท่านให้ให้พ่อนะครับได้
ค่ะ
มีความสุขมีความสบายครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้ววันนี้ร่วมจะร่วมฟังการเสวนาในพระอัจฉริยภาพการจัดการน้ำของ
ก็ร่วมครับร่วมครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นพนักงานการประปานครหลวงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยองค์มหากษัตริย์เนี่ยนะครับอดีตพระบุรพกษัตริย์เนี่ยเป็นผู้พระราชทานน้ำนะครับให้กับให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ เราเป็นผู้ที่รับภาระรัฐมาดูแลพี่น้องประชาชนเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็หลายนะครับหลายหลายโครงการของพระองค์ท่านนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องน้ำเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำเป็นสิ่งจำเป็นครับก็จะคงจะร่วมครับผมครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนอกจากที่จะมาส่วนตัวแล้วมาคนเดียวแล้วนะคะเรายังเห็นบรรยากาศที่มาเป็นครอบครัวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะพามาด้านนี้นี่แอบเห็นนะคะสวัสดีค่ะ เอามาเป็นครอบครัวเลย
ค่ะ
ค่ะมาจากที่ไหนคะ
อ๋อมาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีได้ทราบข่าวงานนี้จากที่ไหนเอ่ย
ค่ะ อ๋อจากเฟซบุ๊กค่ะ
ค่ะ กลุ่มพลเมืองปกป้องสถาบันค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่ เฟซบุ๊ก อะค่ะ
ออกมาจาก Facebook ค่ะน้องอยู่เรียนอะไรเอ่ย
วัดปากน้ำค่ะ
วัดปากน้ำค่ะมีความรู้สึกไงกับงานนี้
ก็ มีความสุขที่มาร่วมถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งปวงชน ต้องรักท่านทุกๆคน
ค่ะ
นะคะ
แล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพในเรื่องของการจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
คือพระองค์แบบยาวนานแล้วที่ดูแลประชาชนที่เกี่ยวกับชาวนาชาวไร่นะคะพระองค์ทรงมุ่งมั่นเรื่องนี้มาก ก็ รู้ด้วยความว่าอายุก็มากพอแล้วนะคะเพราะว่าเป็นคนอายุมากแล้วก็ทราบว่าพระองค์เนี่ยทำงานทรงงานเหนื่อยมาตลอดเพื่อชาวไร่ชาวนาหรือพระสงฆ์นิกร ที่ลำบากนะคะ งานเด่นๆของพระองค์ก็เรื่องน้ำที่พระองค์เนี่ยทรงห่วงใยที่สุด แล้วก็ยังมีเรื่องเกษตรเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็คิดว่ามันเป็นวิธีทางที่ถูกของประเทศของเราค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะอยู่จนจบงานเลยใช่ไหมคะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มาร่วมงานค่ะทีนี้เราไปดูอีกจุดหนึ่งบ้างค่ะอันนี้เป็นน้องๆนักศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มาจากที่ไหนคะ
ครับผมเป็นนักศึกษามาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับ
ค่ะแล้วได้ทราบข่าวงานนี้
ก็ทราบข่าวก็จากทาง Facebook นะครับแล้วก็ผมก็มีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มธรรมศาสตร์อาสาปกป้องชาติและสถาบันนะครับก็เราก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายสยามสามัคคีนะครับในการที่จะ แสดงความจงรักภักดีครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราครับ
ค่ะแล้ววันนี้พาพรรคพวกมาด้วย
ครับผมอันนี้ก็มีเป็นน้องๆนะครับผมก็เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็มาร่วมกันอันนี้เป็นน้องที่อยู่ในในกลุ่มด้วยป่ะคะ
ครับก็ อ่า ก็ไม่ก็มีบางส่วนอะไรด้วยอะครับก็มาเราเป็นพลังคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับก็มาแสดงพลังอ่าคนรุ่นใหม่ของเรานะครับให้เห็นว่าเราเนี่ยก็เรารักในหลวงมากๆเลยครับ
ค่ะแล้วในวันนี้การจัดงาน ในเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ อยากบอกอะไรกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
ก็ ก็ตอนนี้พระองค์กำลังทรงพระประชวรอยู่ใช่ไหมครับก็อยากจะให้พระองค์หายจากพระการประชวรโดยเร็วครับแล้วก็ พวกเราคนไทยนะครับก็พร้อมที่จะรู้รักสามัคคีครับเพื่อเป็น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับแด่พระองค์นะครับแล้วก็พวกเราคนไทยรวมถึงพวกเราที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับก็พร้อมที่จะ ร่วมกันตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครับเพื่อ เป็นถวายเป็นพระราชกุศลเช่นกันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นน้องๆเยาวชนนะคะและขณะนี้ค่ะงานก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเพราะหลังจากนี้ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาจะเคารพธงชาติและหลังจากนั้นการเปิดพิธีโดยพลเอกสมเจตบุญถนอมนะคะประธานเครือข่ายกลุ่มสยามสามัคคีก็จะเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะและตอนนี้ก็ตัดไปที่สถานีขอบคุณมากค่ะคุณบุรรมค่ะ